สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับผมเช่นเคยโยโตโยต้ากับช่องฮักนะโตโยต้าและคลิปนี้เหมือนเดิมครับ ผมจะพาทุกท่านมาชมกับเจ้ารถคันนี้เลย revo 4 ประตูยกสูง นะครับผม ดูแปลกหน้าแปลกตายังไงดูกันในรูปได้เลยครับ ในคลิปนี้ก็คือจะเป็นชุดแต่ง GRS4 นะครับผม ส่วนคันนี้จะเป็นชื่อชุดแต่งว่า GRS-WT นะครับ ราคาเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ เริ่มต้นก็คือตัว 2.4 NT นะครับผม ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็อยู่ที่ 881,000 บาท เกียร์ออโต้ก็คือ 931,000 บาทนะครับ ถ้าสีขาวราคาก็จะลดลงไป 7,000 บาทนะครับผม ตัวนี้ก็ใส่ชุดแต่ง GRS เข้าไปนะครับผม สังเกตหน้าตัวนี้จริงๆ หน้าตัวนี้มันจะเป็นหน้าของเจ้าตัว GR Sport ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวมานะครับผม ตัวนี้เรามี ชุดแต่งนะครับผม และเจ้าชุดแต่ง GRS-WT ตัวนี้นะครับ ตอนนี้จัดโปรแถมฟรีเลยนะครับ ชุดแต่ง มีตัวไหนบ้าง ไปเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆเลย เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าของเจ้าตัว GR Sport ตัวโฉมล่าสุดนะครับ ก็คือเป็นตัว ท็อป ที่เพิ่งเปิดตัวไปเป็นตัวยูโร 5 ราคา 1,499,000 บาทนะครับผม ลูกค้า ถ้าเอาชุดแต่งนี้ก็จะได้กระจังหน้าตัวนี้เลย ก็เหมือนเท่ากับว่าเราซื้อตัว Prerunner ครับลูกค้า แล้วเราจะได้ชุดแต่งกระจังหน้าแบบนี้เหมือนตัว GR Sport เลยครับผม นี่หน้า GR Sport หล่อๆเท่ๆเลย แล้วก็จะเป็นซุ้มล้อของ ตัว GR Sport เหมือนกัน ก็คือของเราเป็นเรียกย่อว่า GRS นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เลยพิเศษเลยไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครด้วย ก็คือตัวล้อแม็กตัวนี้ครับ เป็นตัวล้อแม็ก ที่ทำออกมาเป็นพิเศษเลยนะครับผม ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ ไม่เหมือนใครเลยนะครับผมลูกค้า แล้วก็ขยับมาด้านข้างนิดนึงก็เป็นสติกเกอร์นะครับผมเป็นลายภูเขานะครับผมแล้วก็ คันนี้ได้ทำการเปลี่ยนบันไดข้างนะครับผมจากบันไดข้างเดิมที่ติดกับรถมาเป็นบันไดข้างเหล็กนะครับผมเป็นของทรง TRD นะครับผม แล้วก็คันนี้เพิ่มความหล่อเข้ามาก็คือ ทำกระจกมองข้างนะครับผมให้เป็นสีดำเงาแล้วก็ตัวอักษรนะครับผม ตัวอักษรรอบคันก็เป็นสีดำเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มาที่มือเปิดประตูก็จะเป็นสีดำนะครับ นี่เลยสวยงาม มาด้านหลังครับนี่ซุ้มล้อด้านหลัง แล้วก็ล้อด้านหลังครับนี่ สวยงามมากครับลูกค้า แล้วก็สติกเกอร์มุมไฟท้ายเป็นลายภูเขาเหมือนกันครับผม แล้วก็มาในส่วนของท้ายรถนะครับนี่ครับ ตัวอักษรดำเราเปลี่ยนหมดเลยรอบคันครับผม แล้วก็มือเปิดประตูจริงๆปกติตัวนี้มันจะเป็นสีมันจะเป็นโครเมียมนะครับผมแต่ตัวนี้เราเปลี่ยนมาเป็นสีดำ ให้มันเข้ากับชุดแต่งของรอบคันของเจ้าตัว GRS นะครับผม แล้วก็สังเกตดูกันชนท้าย แล้วก็ทำเป็นสีดำเหมือนกันนะครับผมเป็นดำเงาเลยนี่ครับ สวยมากขยับมาข้างบน ตัวนี้เราก็ใส่ roll bar เหล็กทรงปืนนะครับผม ติดกระบะ liner ลงไปแล้วก็ ติด roll bar เข้าไปครับผม เป็นทรงเหมือนเป็นทรงกระบอกปืนนะครับลูกค้าแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3อยู่ตรง roll bar ด้วยครับผม สวยงามมากครับตัวนี้ นี่เลย ดูรอบคันครับ เดี๋ยวซูม ถอยออกมาไกลๆนี่ครับรอบคัน สวยไหมครับลูกค้า และนี่ครับคือชุดแต่งของ เจ้า4ประตูคันนี้นะครับก็คือเป็นชื่อย่อของเราก็คือ GRS-WT นะครับผม แต่งเหมือนตัว GR Sport เลย พูดง่ายๆก็เหมือนเราซื้อในราคาตัวเริ่มต้นหรือตัวรองอะไรเงี้ยครับแล้วได้ชุดแต่งได้หน้าเหมือน กับตัวท็อปเลยครับผม โปรโมชั่นตอนนี้ยังมีอยู่นะครับผมเป็นแถมฟรีนะครับ ชุดแต่ง GRS-WT นะครับผม ส่วนลูกค้าท่านไหนสนใจอยากได้เป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้เราก็มีให้เหมือนกันแล้วก็สีลูกค้าจะดูเป็นสีขาว หรือจะดูเป็นสีเหมือนคันใกล้ๆนี้ครับ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็จะมีสีเทาดำแล้วก็สีดำให้เลือกนะครับอยู่ที่ลูกค้า ต้องการเลยลูกค้าอยากได้สีไหนนะครับผม ส่วนลูกค้าท่านไหนสนใจหรือสงสัยตรงไหนก็สามารถทักมาสอบถามโยได้เลยนะครับ โชว์รูมเราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาครับโชว์รูม toyota โคราช1988 สาขาบายพาสนะครับผมหรือโทรหาผมก็ได้ที่เบอร์ 0986151856 นะครับผมเซลโยยินดีให้บริการครับผม ของเรามีชุดแต่งรอบคันแล้วก็มีชุดแต่งอีกหลายรูปแบบครับอยู่ที่ลูกค้าชอบลูกค้าเลือกได้เลยว่าจะแต่งแบบไหน ว่าจะแต่งยังไงอะไรก็ปรึกษาได้ตลอดเวลาครับ นี่เลยคันนี้ ถ้าใครสงสัยหรือสนใจยังไงก็ทักหาโยได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ